สวัสดีค่ะนางเงือก
ที่แจกคุณแม่
วันนี้ทำอะไรคะ
มันเหมือนเป็นน้ำน้ำมันลงแล้ว
เอามืออ่านล้างหน้าหน่อยวันนี้ใส่ชุดนางเงือกอาบน้ำเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่านางเงือกล้างหน้าหน่อย
ล้างแล้ว
เอามือถูหน้าให้ดูอีกรอบนึงเอาใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำเนี่ยคุณแม่ทำน้ำฝักบัวให้
ฝนต
น้ำกัด ฝนตกเลย
ก ฝนตก
เอาหัวใส่ไม่ได้มันจะเปียกเอาหางออกมาด้วยเอาหางตีหางดิตีหางดิ๊กดิ๊กดิ๊ก เอาขามาพาดเอาขามาพาดอ่างแล้วก็ตีหางดิ โอ้โห ใส่ชุด
น้ำตก
ใส่ชุดนางเงือกใช่ไหมนางชุดนางเงือกอาบน้ำเลยใช่ไหมในนางเงือกหางยาวขนาดไหนเปิดดีๆดิเปิดดีๆเออเอาขาออกมานอกกามังสิเนี่ยขาหนูอ่ะเออเอาเอาเอานั้นอันนี้วางไว้
นี่
วางทับขาไว้เอออ่ะดูดิดุกดิกดิ ดุกดิกดุกดิกดุก
ทำไมดุ๊กดิ๊กในอ่างได้
ดุกดิกเนี่ยอ่างได้โอ้ย
ของหนู ชุดของหนู
นางเงือกอาบน้ำครับ
บ๊ายบาย
อ่ะนางเงือกบ๊ายบายก่อน
บายบา
ไหนมองกล้องด้วยหนู
ย บายบา
จุ๊บด้วย
ย ดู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  พอแล้วพอแล้วเอาออกมาค่ะ รีบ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 
เห็นแต่ตูดนางเงือก